สวัสดีคนไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคน วันนี้นะครับเราจะมาชี้แจงนะครับ เกี่ยวกับการรายงานนะครับของคนที่คอมเมนต์ไม่สุภาพนะครับ เนื่องจากว่าช่องเรานี่ก็เอาคลิปคัดสรรคลิปนะฮะก็คือว่ามันมีอะไรที่ต้องสะสางนะ ก็คือว่าเพจเอ้ยผมที่จะพูดมาวันเนี้ยคือที่บอกว่าบอกขั้นต้นก็คือว่าเราจะรายงาน 1 กรกฎาคมนี้ ผมต้องรอคลิปนั้นนั่นคือจัดอันดับนะครับดราม่าว่าก๊อปนะต้องลงก่อน หลังจากนั้นก็คือเราก็จะรายงานเลยคนที่ว่าก๊อปก๊อปอะไรกันนะไอคลิปที่ผมทำมานี่มันคือคำสอนทั้งนั้นนะครับ และตอนนี้นะครับก็สถานการณ์โควิดนะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังกันด้วย มึงยังไม่หายนะตอนเนี้ยนะ ใครที่เป็นแล้วนะครับ ติดเชื้อมาเลยติดเชื้อมาแล้วนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้นะ เพื่อว่าเอาประสบการณ์แล้วเราต้องระวังตัวนะครับนะ ก็ตอนนี้สหรัฐนะพุ่งปี๊ดอยู่ที่หนึ่งมันยังอยู่งั้นแหละ อยู่ไปอย่างนั้นแหละอะนะ ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ6-7 ล้านแล้วนะ ประมาณนั้นเพราะผมไม่ได้ติดตามข่าวเฮียอะไรวะ <laughs> ชีสัตว์เลยแม่งพูดอะไรของกูนี่นะ ก็อีกข่าวหนึ่งนะครับ ก็จะมีการแจกบัตรไก่หน้านะครับ ในช่วงเปิดเทอมหลังจากโควิดนี้นะ แล้วก็จะมีการผ่อนเฟสระยะที่ผ่อนเฟส3ระยะ3มาแหละนะก็คือเคอร์ฟิวจะเริ่มเที่ยงคืนนะ ส่วนใหญ่ผมก็เล่น RV ช่วงตี 2บ้างนะ เล่นแต่ skin ตำรวจนะ ด่ามาด่ามากเลยฮะนะทั้งทีมอะบางทีผมเล่น rank นะ ผมจะเล่าให้ฟังคือ เล่นไปเล่นมาด่ากันยากกันยับอะเล่นไม่เป็น เอา skin ตำรวจมาเพื่อ <laughs> คนก็กลัวนะครับนะ ก็คลิปนี้กูขอสองไลค์นะครับนะ โอ้ทำไมต้องขอสองไลค์วะเออขอสองไลค์อะไรนะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ มาชี้แจงเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้แล้วก็การรายงานนะคนที่คอมเมนต์ไม่สุภาพสำหรับคลิปนี้ ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วกูหัก ผมง่วงนะครับ ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยกันด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม